ของแซ่บบ่ได้มาง่ายๆ นี่ เราลงมาลุ้นกันข้างล่างพี่น้อง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สู้กับมดแดงอยู่พี่น้องนี่เมื่อกี้ไปแหย่มาลังนึงครับ นี่ของเก่าเราที่เราแหย่ไว้คลิปที่แล้วพี่น้อง ได้ครึ่งกระปุกนี่แต่ยังบ่พากันเมื่อพี่น้อง
ระหว่างบ่าวเคนตัดต่อสติ๊กไปเหย่มาหังนึงจ้ะ
นี่ไปแหย่มาหังนึง
ระหว่างบ่าวเคนนั่งตัดต่อคลิปที่แล้วให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
หังน้อยๆนี่ ติ๊กไปแหย่มาพี่น้องอันนี้เราบ่ได้โรยแป้ง เราสิพากันกินข้าวก่อนเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้าสติ๊กสิเอาไปก้อยสู่พี่น้องกินอยู่ป่าเลยนี่
นี่แหละพี่น้อง เรา เราเตรียมเครื่องมาเดี๋ยวเราสิเฮ็ดกินก่อนเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
จ้า
เพราะว่ากระปุกของเรายังบ่ทันเต็มเราสิบ่ยอมเมื่อพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราสินี่ เดี๋ยวติ๊กเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเราสิไปหาที่ ร่มๆลมเย็นๆที่ไม่มีมดแดงเพราะตรงนี้มดแดงเต็มไปหมดเลยพี่น้อง
แม่น
เราสินั่งกินข้าวบ่แซ่บแน่ๆเลย
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องงามๆมาเดี๋ยวเรามาเอ็ดกินกันก่อนครับเดี๋ยวมากินข้าวนำกันก่อนพี่น้องเราค่อยไปหาน้ำกันใหม่เนาะ
จ้า
นี่ครับ ทำแนวกินกันก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่ สติ๊ก นำไข่มดแดงไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ
จ้า
เตรียมน้ำมาขวดนึงพี่น้อง ทำการ ก้อยเลยพี่น้อง เราเคนเตรียมมาก็มีติ๊บข้าวแล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็แมลงทอด ที่ทอดไปกินพี่น้อง ที่เหลือเฮามาหาเอาอยู่ป่าเบิดเลย
<laughs>
<laughs>
ห่อแต่เครื่องปรุงหรือว่าเจียวนี่เดี๋ยวมาพี่น้อง
จ้า
ปรุงกัน
ผักของเราก็มี
กินแล้วเราจะได้
ไปลุยต่อมีกำลังไปลุยต่อ
ไปดูต่อ โอ้ยก็รวมกันเลยเนาะ
<laughs> แค่คือเก่า อืม พี่น้อง
ง่ายๆมะเขือข้าวคั่ว
กินอยู่ป่าเนาะ
น้ำปลาสาวติ๊กใส่มา
ซ้ำนี้ก็ สุดยอดแล้วพี่น้อง
นี่แหละอุ้ยหอม แม่งนี่เดี๋ยวบอกเคนเทเลยบอก
จ้าเทเลย
ใบตองไม่ได้เลอะเนาะ เทเลยนะ
อืม อืม
เหลือน้องอันดากินส้ม ส้มงัวที่แม่ให้จ้ะทอดเรียบร้อยแล้ว มาพี่น้อง
แซ่บๆนำกันครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยแซ่บของเราก็ไข่มดแดง อืม ก่อนอื่นก็ นั่งกินอยู่พี่พี่น้อง
กินข้าวป่าเนาะ
มาเด้อที่จะทางกินข้าว กินน้ำน้ำสร้างเด้อก้อยไข่มดแดงกินแล้วก็ขอให้มันหมานเด้อจ้า
รักสมรักษาเนาะไปทางไหนก็
รักสมรักษา นี่ กินแล้วให้มันหมานหาอยู่หากินก็ให้มันหมานไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันต่อครับ ขออนุญาตถอดหมวกก่อน <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ เปลี่ยนบรรยากาศ หาอยู่หากินเนาะบางอย่างเราก็บ่พอสิได้เมื่อกินเฮือน เราก็เตรียมมากินอยู่นี่เลยพี่น้อง สดอีหลีพี่น้องสดจากลังเลย
แซ่บ ผักของเรากะ
ตามธรรมชาติเหมือนเดิม
มะกล้วย ช้อนตักรสโอเค
อืม กล้วยป่าเด้อพี่น้องหน่วยน้อยๆแบบนี้ พี่น้องเบิ่งกันว่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนาง <laughs> กล้วยป่ากล้วยอ่อน เอาไปตำกระแซบเนาะสาวติ๊กเนาะขนาดนี้ หรือว่าเอาไปต้ม กินเป็นผักอุ้ยแซ่บ นี่พี่น้อง
ลมพัดวอยๆเย็นอยู่ ข้างเหนืออากาศยามเช้าฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอยู่ใต้ต้นอย่างนี้บอกเลย
จับ ต้น
ยาม น้ำสวยมากเลย ฮ้อนตอนเช้าหนาว
ต้นยอป่าเลย ลูกโดด
มาได้พี่น้อง เปิดไปแหย่น้ำแล้วมากินเด้อจ้า กินแล้วเขาก็จะพาพี่น้องไปแหย่อีก กองทัพก็เดินด้วยท้องมากินข้าวก้อน
หมดเต็มปุกหาบ่เมื่อเนาะ
จ้า ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าตอนกินนี่พี่น้อง มาบอกกินเนาะ เป็นข้าวเที่ยงเหรอจ้ะข้าวเช้าพร้อม
กินได้หลายเดี๋ยวบ่มีแฮง
แห้งมันมีอยู่บนสู่แดดนี่แหละ ออกแดดก็จะเป็นลมเนี่ยร้อนอีหลี หน้าแดงหุ่นๆเลย ฮ้อน เมื่อยเมื่อยแดดกับเมื่อยทำงานนักเนี่ยมันต่างกัน เมื่อยแดดมันก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> มันสิใจเต้นสั่นเลยแหละ
ไม่ใช่แบบขึ้น ก็ เฮ้ย อืม
กินแล้วก็ไปแหย่ต่อ ถ้าได้ปุ๊กเต็มปุ๊กก็ดีถ้าบ่ได้เอาเท่าที่ไหวบ่ไหวก็เมื่อ มันฮ้อน ฮ้อนแหย่ไข่มดแดงนี่ค่ะ มันทรมานมันกัดเจ็บ
มันแสบหมดแหละ
อืมอาบน้ำมือแรงบ่ต้องห่วง
ปีละครั้ง ของแซ่บ
อืม มันสดเนาะ
คุยเลยคุยเลย ตัก
บอกคุยแล้ว
ตักเอาคำใหญ่ๆสิบบ่หมด หางเดียวนึงพี่น้องแย่เมื่อกี้นี่
อย่างเดียว เต็มถ้วยบักใหญ่ มีแต่ไข่มดแดงเนี่ยนี่ หอมบ่หลายถ้าหอมหลายให้ขึ้นกว่านี้เต็มถ้วยหมดเลย แต่เราเน้นกินไข่มดแดง <laughs> หอมบ่ต้องหลายไข่มดแดงบ่ได้คาวเนาะ
ถ้าอยู่เฮือนเขาจะข้างหลังกว่านี้พี่น้อง ถ้าอยู่ป่าเนาะ เตรียมมาหลายอย่างก็บ่ไหวพี่น้องรถเครื่อง
มามอไซค์
พากันเอามอเตอร์ไซค์มา
ไม่ก็สิบ่เมื่อยเสื่องไว้แถวนี้แหละมือใหม่มากอะอันเลยแต่มื้อเช้านี่แบกมา
แบกมาจากบ้าน
ก็แถวนี้บ่มีสุมไผ่
หายาก
บ่เคนไปตัดให้แต่เช้าไม้ไผ่ดีแต่ว่าได้ลำที่มันแห้ง ยืนต้นนะ หากเอาไม้สดมาอ้วย มันนัก
อ่ะกินกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ
จ้า
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พากันลุยต่อเลยพี่น้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็เลยเลย มีอยู่พวกหางคือ
เนาะ
เป็น
ถ้าบ่มีก็มันก็สิย้ายไปอีกทางนึง
เนาะเป็นตาห้างแค่สติ๊ก
โอ้ห้างแล้ว
ห้างแล้วห้างแล้ว
<laughs>
เอาอีกลังนึงพี่น้อง
แย่เบิ่งซื่อๆเมื่อกี้นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทางนี้โลนึงเลย
ห้างใหญ่เนาะ
ห้างใหญ่
โอ้ย ขาวกระจะเลย
เห็นปะ
เห็นจ้า
เห็นไหม
ขนาดเลยสติ๊กทางนี้
เยอะมาก
โอ้คุ้มค่าคุ้มค่า
พูดเนาะ
อิ่มแล้วเราก็มีเหื่อมีแหง มีกำลังมาหาต่อพี่น้อง
เสียบ
สู้ๆสติ๊กสู้ๆ
สู้
ลงมาลุ้นกันข้างล่างครับ มาพี่น้อง ลังเดียว โอ๊ต เดี๋ยวหาแนวมาใส่ก่อนเนาะ มาพี่น้องมาลุ้นกัน รอด มดรอบบ่ายดุกว่ารอบเช้าอีกเนาะสติ๊กเนาะ อ๋อพี่น้อง ดุกว่าตอนเช้าอีก
เอะไรปะเนี่ย
แห้งแดดแห้งดุ อืม เนาะ ป๊อด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราติเคลียร์มดนั่นตัวเองก่อน
ทางนี้ ทางนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง หลายคักคือเก่าครับ สาวติ๊กเลือกเอา แม่ออกไปแล้วพี่น้องนี่เราได้มาเติมอีกแล้วจากของเก่าของเรา
หังละถ้วยวะหลายอีหลี
คุ้มขนาดเนาะ
จ้า นะ บ้านสติ๊กบ่ได้เด้อแบบนี้ค่ะ
เพื่อที่ได้รุ่นนี้เนาะ
จะได้รุ่นนี้หาโอ้ย อันนี้ทางนี้ค่ะมัน อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้องยอมรับเลย ภาคใต้นี่ค่ะ ภาคใต้ของเรา
กวาดเอา แม่เพิ่นออกไว้เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นทำห้องใหม่
นี่ทุกคนก็ขึ้นทำรังใหม่
ใส่ไว้ใส่ไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้มือแล้ว อีกจักสองสามลังนี่นะว่าเต็มกระปุกพอดีพี่น้อง
แม่นจ้ะ ก็แป้งมาเทใส่หลายๆบ่ <laughs> ไปไป
<laughs> ไปไปหากันต่อครับ กันเลาะแย่มาเรื่อยๆพี่น้อง ย้ายมาอีกฝั่งนี้ฝั่งต้นปาล์มมันล้มทีแรกก็สิแย่อยู่ฝั่งโน้นครับ
ความเล็ก
นี่ต้นปาล์มเล็กฝั่งโน้นเราแย่มาทางนี้
มันฮ้อน
จะได้ล้มๆ พากันเลาะแย่ไปเรื่อยๆ สู้ๆเหมือนเดิมโอ้ย นี่ครับพี่น้อง พากันแย่ได้พักใหญ่ๆ โอ้ยมีแต่ไข่งามๆ
บักลายหนึ่งจ้ะ
งามขนาดเด้อ
แต่บ่ได้ อาหารเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายทุกลังพี่น้องเพราะว่าแบตเบาคิดสิเบิดถ่ายเมื่อเช้านึงแหละ นี่วันนี้ก็ เจนสิได้พากันเมื่ออยู่พี่น้อง
จ้า
บ่ไหวแล้ว แสบเบิดแล้ว
แสะหมดแล้วแสะหมดแล้ว
หมดแล้ว แต่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ บ่ผิดหวัง
บ่เต็มบ่เต็มปุ๊บพี่น้อง
ยอม
ตั้งใจให้ได้ให้ได้เต็ม
ยอมแพ้ก่อน
ยอมแพ้สติ๊กยกธงขาวบ่ไหวอีหลีกำมดแดงยามบ่าย อืม พี่น้องเบิ่งไข่
งามขนาด เกือบเต็มอยู่สติ๊ก
เกือบเต็ม
ได้หลายที่นี่กระปุกพลึก
ดีๆมันจะความ
มันบอกความ ปิดฝาไปก่อน นี่
ได้จากมุมนี้ปะ
ยัง
ยืนบ่ได้
ปิดยังปิดบ่แน่นเลย แต่ติ๊กให้ที่ล้ม เป็นแลนสะดุด จมลมเด้อ
โอ้ย
ใครแต่ลมเพิ่นเย็นอยู่ งั้นแหละโอ้ย
ถอดทิมเลยถุงมือกับผ้า เอาเหงื่อ
เอาเงี้ย พอผิดหวังพอผิดหวังมันคือเก่า ได้กินข้าวป่าแย่ไข่มดแดง เป็นได้อีกฟิลนึงเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้าเมื่อยเอเล่
เอ้เละวันนี้ก็จะพากันเมื่อแล้วครับพี่น้องเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า